สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ เบิดทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือต่างประเทศเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวกึ่มคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวกึ่มก็มีโอกาสได้มาเดินทางมาโฮงเฮียนบ้านโคกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้องามยามดีเนาะ มื้อสันวันดีในการที่สาวกึ่มจะมาแจกของขวัญให้เด็กน้อยเนาะ เนื่องในวันเกิดของเอื้อยฮัก เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้อง ทางอเมริกา เพิ่นก็เลยทำบุญมาโดยการซื้อแฮมเบอร์เกอร์ให้เด็กๆ มาแจกโฮงเฮียนบ้านโคก ให้เพิ่นได้กินเนาะพี่น้อง เพราะเด็กน้อยเพิ่นบ่เคยได้กินแฮมเบอร์เกอร์จักเทื่อ เพิ่นว่า สาวกึ่มก็เลยจัดแฮมเบอร์เกอร์ให้เป็นการเลี้ยงเด็กๆ เนาะ เป็นอาหารมื้อเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ และก็ทางครูก็มีกระเช้าของขวัญเนาะ จากทางเอื้อยฮัก แล้วก็เป็นเงิน แล้วก็มีเงินในซองนำเนาะพี่น้องเนาะ จะมอบให้ทางครูทุกคน ครูในโฮงเฮียนบ้านโคก ประถมบ้านโคกนี่มีหกคนพี่น้อง โฮงเฮียนประถมบ้านโคกมีหกคน ก็จัดอยู่หกกระเช้าเนาะ เฮาก็สิทำการแจกกระเช้าของขวัญให้ครูอาจารย์ก่อน แล้วก็จั่งสิมาแจกแฮมเบอร์เกอร์เด็กๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเด็กน้อยเนาะ มื้อนี้ก็ขาดบ่ได้คือขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยฮักทางอเมริกาเด้อ ที่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะ สาวกึ่มก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยฮัก แล้วก็อ้ายฮัก เอื้อยฮัก หมู่เพื่อนของเอื้อยเซล่าเนาะ ที่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญ แล้วก็สมทบเข้ามาช่วยเหลือในการแจกแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มอบกระต่าของขวัญให้ครูบาอาจารย์เนาะ แล้วก็ให้เงินมาเนาะ ในกระเช้าของขวัญนั่นก็มีพี่น้องเอ้ย สาวกึ่มก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นให้เฮาได้เป็นสะพานบุญเนาะ ถ้าบ่มีเอื้อยฮัก บ่มีอ้ายฮัก บ่มีหมู่เพื่อน บ่มีหมู่ฮักของเอื้อยเซล่า ก็บ่มีอันบรรยากาศที่แบบว่าอบอุ่นนะม่วนซื่นนี่แน่นอน ถ้าบ่มีเพิ่นเนาะ ก็คือบ่มีเฮาพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแฮง ค้าขายร่ำรวย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความสุขตลอดปีตลอดไปเด้อ เอื้อยอ้ายเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เพิ่นเข้ามาสมทบในการ หมู่เพิ่นหลายๆ คนนั่นแหละ สมทบเงินกันเข้ามา แล้วก็เฮ็ดกิจกรรมในการแจกของกิน แล้วก็ให้เงิน ให้ของขวัญครูบาอาจารย์ แล้วก็ให้กระเช้าเพิ่นเนาะ ก็คือแฮมเบอร์เกอร์จะจัดมาในจำนวนนักเฮียนเนาะพี่น้อง แล้วก็จะมีนมเดสมิล แล้วก็มียูโรเนาะ เป็นอาหารว่างให้เด็กๆ เนาะ แล้วก็กระต่าของขวัญของคุณครูเนาะ ก็เป็นมีเกลือ ปลาแดก แป้งนัว ครบเบิด เดี๋ยวสาวกึ่มจะเอาให้เบิ่งพี่น้อง โอเค หนักเติบเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนี่พี่น้อง อึ๊บ ที่จัดเนาะ ที่จัดให้ครูเนาะ ที่จัดให้ครูบาอาจารย์ก็เป็นตัวนี้เนาะ กระเช้าของขวัญเนาะ ได้ครบเบิดเลย เดี๋ยวสาวกึ่มก็สิแจกให้ครูเพิ่นเนาะ ตอนนี้มีครูหกห้อง ตั้งแต่ ป.1 ฮอด ป.6 แล้วก็จะมาทำการแจกเนาะ ป.1 ฮอด ป.5 พี่น้องว่าผิดขอโทษขออภัยเนาะ โอเค พี่น้อง เดี๋ยวจะพากันไปหาแจกแต่ละคนก่อนเนาะ ครูแต่ละคนก่อน ครู ป.1 ฮอด ป.5 ก่อนแหละ เพราะว่าก่อนสิแฮมเบอร์เกอร์สิมา เฮาแจกกระต่าของขวัญให้เบิดซะก่อน แล้วก็เฮาจั่งสิ ມາຕັດຕໍ່ຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງແຕ່ບັນຍາກາດເນາະ ດຽວພາໄປເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງວ່າ ບັນຍາກາດຂອງເດັກນ້ອຍແຕ່ໂຮງຮຽນ ແຕ່ລະຊັ້ນແຕ່ລະຫ້ອງເປັນຈັ່ງໃດ ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຝາກພໍ່ພີ່ນ້ອງກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ເປັນກຳລັງໃຈສາວ geum chaysavang ໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະມີກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບໃໝ່ໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນຢູ່ທົ່ວໂລກ ທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນຢູ່ທົ່ວໂລກທີ່ເຂົ້າໃຈພາສາລາວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອເຄ ໄປກັນເລີຍຈ້າທຸກຄົນ. ສາວ geum ກໍກຳລັງຊິແຈກກະເຊົ້າຂອງຂວັນໃຫ້ຄູເນາະພີ່ນ້ອງ ຈາກ ປ.1 ຮອດ ປ.5 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນ່າຫ້ອງ ປ.1 ເພິ່ນວ່າຫ້ອງ ປ.1 ຢູ່ໂຊນນັ້ນເນາະ ແລ້ວກໍມາ ປ.2 ປ.3 ປ.4 ປ.5 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢາກໃຫ້ເຫັນບັນຍາກາດວ່າມ່ວນຊື່ນສ່ຳໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜ້າຕາກຳລັງມີຄວາມສຸກ ລໍກິນແຮມເບີເກີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດເປັນຕາຊົມເປັນຕາແລງ. ໄອ້ນ້ອງ ນ້ອງມິນມາຈັບໃຫ້ແດ່ ມາຈັບໃຫ້ແມ່ແດ່. ເອົາໃຫ້ເອື້ອຍບິນເທີຄ່ະ ຈັບ ເອົາຈັບທຸກຄົນນະແມ່. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ອັນຢູ່ຫ້ອງ ປ.5 ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ອັນນີ້ເພິ່ນຢູ່ຫ້ອງ ປ.5 ພີ່ນ້ອງ ກໍມາເບິ່ງບັນຍາກາດເນາະວ່າ ຕື່ນໜ້າຕື່ນເຕັ້ນ ກຳລັງຢາກກິນເນາະ ຢາກກິນແຮມເບີເກີ ຖ້າກິນແຮມເບີເກີ ໃຈຈົດໃຈຈ່ໍພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຕອນນີ້ສາວ geum ຈະເຮັດການແຈກກະຕ່າຂອງຂວັນໃຫ້ຄູເນາະ ແຕ່ລະຫ້ອງ ແຕ່ລະຫ້ອງ ແຕ່ຊັ້ນຮຽນເນາະ. ແລ້ວກໍດຽວຊິພາມາເບິ່ງນຳກັນ ບັນຍາກາດເປັນໃດປະ. ອັນນີ້ ປ.4 ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງທຸກຄົນ ສະບາຍດີ. ນີ້ກໍຄົນມັນຈະແພງເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາອຸລຸອຸລຸຢູ່. ອັນນີ້ເດ້ ປ.ຫຍັງນີ້? ປ.4 ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ. ອັນນີ້ ປ.3 ເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເພິ່ນນີ້ ສະບາຍດີ ມາຖ່າຍເລີຍສາວໆ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ໄອ້ ປ.ຫຍັງນີ້ຮະ?
ປ.3
ປ.3 ທາຕາພ້ອມ ລູກໄປໄດ້ຂຶ້ນມາງາມ. ໃສ່ ປ.2 ໃສ່ ປ.2 ນີ້ບໍ່? ສະບາຍດີລູກ ປ.2 ສະບາຍດີ. ໂອ້ ປ.2 ຢູ່ໃສຫ້ອງ ປ.1 ຫ້ອງ ປ.1 ຂໍສຽງແດ່. ປ.1 ບໍ່ນີ້ຮະ?
ໂດຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ປ.1. ໂອ້ ແມ່ນອັນນີ້ບໍ່? ອັນນີ້ກໍແມ່ນບໍ່? ປ.ຫຍັງນີ້? ມີສອງຫ້ອງບໍ່? ໂອ້ ປ.1 ມີສອງຫ້ອງພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ. ເອົາ ປ.1 ຄືມາໃຫຍ່ແທ້ນີ້. ຄືອັນສາວ geum ຊິເລີ່ມແຈກກະຕ່າຂອງຂວັນໃຫ້ຫ້ອງ ປ.1 ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະໃຫ້ຊອງໜຶ່ງຊອງເນາະ ແລ້ວກະໃຫ້ທາງຄູ ໃຫ້ທາງອັນນ່າຄູເພິ່ນອວຍພອນໃຫ້ເອື້ອຍຮັກເນາະ. ດຽວໆ ພັກກ່ອນໄອ້ໜຸ່ມ
ທາງຄົນນອກ ທາງຄົນນອກ.
ສາວ geum ກະຊິເຮັດການມອບກະຕ່າຂອງຂວັນໃຫ້ຄູ ໃຫ້ແມ່ຄູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະອັນນີ້ກະໃນກະຕ່າກະຊິມີເກືອ ປາແດກ ແປ້ງນົວ ນ້ຳຕານເນາະ ແລ້ວກະຊິມອບໃຫ້ນ້ອງເນາະ ມອບໃຫ້ແມ່ຄູ.
ໂດຍ ເອົາແມ່ຫຳຄັບ
ມາເທົ່າໃດ? ຊອງໜຶ່ງຊອງ. ອ້າວ ໂອເຄ ອັນນີ້ໃຫ້ເພິ່ນອວຍພອນໃຫ້ແມ່ຄູກໍໄດ້ເນາະ.
ເອົາໃຫ້ນ້ອງຮຽນກ່ອນ ນ້ອງເທື່ອເຂົາເວົ້າເປັນເອົາ.
ໂດຍ ນັກຮຽນ
ສະບາຍດີກ່ອນລູກ.
ສະບາຍດີເພິ່ນລູກ.
ເອົາ
ອວຍພອນເພິ່ນລູກບັດນີ້.
ເພິ່ນ ອັນ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ
ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ
ທີ່ມາເອົາຂອງຂວັນ
ທີ່ມາເອົາຂອງຂວັນ
ໃຫ້ນ້ອງນັກຮຽນແມ່ຄູ
ໃຫ້ນ້ອງ เรียนและครู
ขอให้
ขอให้
ผู้ใหญ่ใจดีบ่จักชื่อเพิ่นเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
ผู้ใหญ่ใจดี
เออมีสุขภาพเข้มแข็ง
มีสุขภาพแข็งแรง
มีอายุมั่นขวัญยืน
มีอายุมั่นขวัญยืน
ขอบใจ
ขอบใจ
โอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิโอลมกับแม่ครูนั่นนั่งถ่าต่อไปน้องๆก็ถ่ากินแฮมเบอร์เกอร์เนาะพี่น้องเพราะว่า
นั่งถ่าลูกนั่งถ่าบัดนี้
เพิ่นกำลังเอาแฮมเบอร์เกอร์สิมาแจกกับขนมและก็นมเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็อันนี้จะเป็นเงินเนาะนำใจเล็กๆน้อยๆจะได้หักกับหมู่เพิ่นที่ร่วมๆกันเฮ็ดโปรเจกต์เฮ็ดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อแม่ครูและก็เพื่อนนักเรียนเนาะก็เขากึ่มก็สิมอบซองเป็นเงินเนาะเขาได้ก็ให้ไปรุ่นเอาเนาะ
โดย
เป็นน้ำใจจากเพิ่นเนาะก็ให้แม่ครูทางโรงเรียนบ้านโคกเนาะอันนี้ของป.1เนาะอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบคุณก่อน อ้าว ขอขอบคุณขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ว่ามามอบของขวัญให้ครูเนาะ
กึ่มน้องนี่ได้ลูก
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีมีสุขภาพเข้มแข็ง
ลง
มีอายุมั่นขวัญยืนเนาะแล้วก็คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเนาะ ให้สุขภาพเข้มแข็งปีใหม่ตลอดไปอ่ะ
โดย สาธุเนาะ
ขอบใจ
ขอบใจทั้งครูอาจารย์ที่สั่งสอนนักเรียนแหละก็
โดย
ให้นักเรียนมีความรู้เนาะถ้าบ่มีเพิ่นก็เด็กน้อยก็คือว่าการอยู่กับนักเรียนนี่มันต้องใช้ความอดทนเหมือนบ่แม่ครู
แม่นแม่น
คือแบบสอนเด็กน้อยป.1
อดทน
ให้แบบเมื่อยมันบ่
เมื่อยเลย <laughs> ปากเปียกเนาะปากเปียก
ในการสอนในการเว้าบ่ แต่กับ
เว้าเรื่อย
โอ้แต่กับเพิ่นก็เป็นครูมานี่จักปีแล้วนี่ครูน้อยอยู่นี่
ครูนี้20 ปลายปีเลยนี่
ถ้าไปปี
แม่น
ใกล้สิ
92แม่ออกสอนนะ
1992จะสอนมานี่
แม่นแม่น92
ใกล้สิเกษียณแล้วยัง
ใกล้แล้วอีก4-5 ปีก็เกษียณแล้ว
โอ้ก็คือหยุดสอนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วบัดนี้อันนั้นเคยอยู่บ่ลืมถามว่าเคยอยู่มีคนมาอันอยู่บ่เคยมีคนมาให้ของขวัญมันอยู่บ่
เออ เคยก็เคยมีแต่ของขวัญแบบว่าให้เล็กน้อยกับแบบนี้นะยังบ่ทันเคย
โอ้กระเซ้านี่ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่นครั้งแรกในชีวิตยังบ่ทันเคยได้แบบนี้
ดีใจบ่ดีใจบ่
ดีใจ
ฮะ
ดีใจ
เพราะว่าดีใจเนาะพี่น้องที่ว่า มีผู้ใหญ่ใจดีมาให้
แม่นแม่น
เห็นให้เห็นคุณค่า
แม่น
และก็ให้คุณค่ากับแม่ครูเนาะที่ว่าแม่ครูก็เป็นผู้หนึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชาติที่ว่าให้ความหักและก็สั่งสอนเด็กน้อย
แม่น แม่น
ถ้าบ่มีเพิ่นเด็กน้อยก็บ่มีความรู้ได้พี่น้องแล้วก็ต้องใช้ความอดทนพยายามสูงเนาะ
แม่น แม่น
โอเคกะรบกวนสามีเดี๋ยวจะสิมาแจกขนมเดี๋ยวสิไปแจกห้องป.1อีกห้องหนึ่งเนาะมี2ห้องเนาะ
โดย
ขอบใจกับครูน้อยเนาะ
อ้าว
ขอบใจสบายดีโดย
ขอบใจขอบใจคือกัน ขอบใจ
เดี๋ยวสิให้อันนั้นน้องๆเพิ่นเป็นคนแจกเนาะพี่น้องเนาะอ้าวใครสิเอามาให้แม่ครูใครสิเป็นตัวแทนนี่ มาเป็นตัวแทนอ่ะลูก
สบายดีกันไหมลูก
สวัสดี
อ้าว
สบายดี
อันนี้ แม่ครูสู้เนาะอย่าไปลูกมันจะไกลนงอย่าจี้ลูกอาสมัยละอันนี้ของแม่ครูสู้บ่นี่ฮะของ
โดยสู้
ป. 1อ่ะอวยพรให้
ไว้พรให้ผู้ใหญ่ใจดีลูก
พรให้
คุณแนมกล้องคุณลูก
พูดจะบังกล้องลูก
พรให้ผู้ใหญ่ใจดีลูก
แนมกล้องแนมกล้อง
ได้มากล้องเด้อ
แนมกล้องนะ
สบายดีค่ะ
พรให้ สวัสดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ได้มาแจกของขวัญ
ที่ได้มาแจกของขวัญ
ให้นักเรียน
ให้นักเรียน
นักเรียนดีใจหลาย
นักเรียนดีใจหลาย
ได้ทำของขวัญจากเพิ่น
ที่ทำของขวัญจากเพิ่น
ทำให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรง
เพิ่นให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรง
ให้เพิ่น ร่ำรวย
ให้เพิ่นร่ำรวย
เหตุการณ์งานหยังก็ให้เจ้าอวยพรเพิ่น
ເຮັດການຫຍັງກໍໃຫ້ອັນເຈົ້າອວຍພອນເพิ่น
ลูกขอขอบใจ
ລູກຂໍຂອບໃຈ
ต้องบอกในหดกล่องนะพี่น้องผมเป็นหยังอ่ะขอไปแน่ลูกขอไปนั่งถ่ายเจ้าไปขนมมาแจกเด้อ
น้องเพิ่นอายเนาะ
แม่ครูแต่ละคนน่ะเตรียมคำว่าจะคล้องว่าอย่าเอาอย่าแก้แบบคือกันเด้อให้ประทับใจเลย ต้องเอาคำว่าอวยพรนี่คุยอยากจะดีบ่คือกันเนาะพี่น้องเพื่อไว้ให้มันประทับใจเนาะ
แม่ครูว่าวันนี้
เออให้แม่ครูว่าไว้อ่ะขอซองสลาย อ่ะอันนี้เอาของขวัญพร้อมนี่อีกเด้ออันนี้เป็นเงินนำใจเล็กๆน้อยๆจะเอ้ยหักเนาะกับหมู่เพิ่นทางอเมริกาที่เพิ่นออกเงินกันมาเป็นกิจกรรมมอบเงินของขวัญ
เด้อสบายดี
ต้อนรับปีใหม่แล้วก็เป็นของขวัญคริสต์มาสต่อแม่เนาะให้ทางครูบาอาจารย์ทางบ้านโคกโอเคเสาขึ้นขอมอบตังค์นะให้เอ้ยหักแล้วก็ให้ขอมอบให้ในครูสู้เนาะแล้วก็ครูสู้อวยพรเพิ่นนะ
เนาะสบายดีเนาะอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทั้งอเมริกาเพิ่นแหละแล้วก็ขอบมกขอบใจเนาะที่
จับดีๆหนู
ครั้งแรกในชีวิตเนาะบ่เคยรับของขวัญจังซี่จักเทื่อก็ขอบใจเนาะแล้วก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเนาะปีใหม่2024นี่ก็ขอพระเจ้าอวยพร
โดย
ให้เพิ่น สุขภาพแข็งแรงดีทุกอย่างเนาะไม่ว่าทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัยขอให้ร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆ
โดย โดย
แล้วก็ขอบคุณเนาะ
ขอบใจ
ขอบใจ
ครูก็ตื่นเต้นเลยว่าภาษาไทยพี่น้องขอบคุณแล้วล่ะเป็นอะไรตื่นเต้นแห้งบ่
ตื่นเต้นแห้งดีใจนะเว้าก็บ่เป็น
บอกเคยเลยจะเชื่อว่าแบบนี้นะ
บ่เคยเนาะ อันนี้ก็จะขอบ
ก็เอาง่ายๆซะตั้งแต่เป็นครูมาจากปีแล้วขอถามหน่อย
เป็นครูหากได้27 ปี
27 ปี สอนตั้งแต่อันพันเก้าร้อยใส่จะสอนนักเรียนมา 97 1997พี่น้องเพิ่นมาสอนนักเรียนในโรงเรียนประถมบ้านโคกเนาะ
97 แม่นเลย
โอ้จนถึงปัจจุบันแม่นบ่
จนถึงปัจจุบันนี่
จนสิเกษียณแล้วครั้งแรกในชีวิตที่ได้รับกระเช้าของขวัญไปนี่
ครั้งแรก หากระของขวัญแบบนี้เนาะที่สวยงามแบบนี้นะ
เห็นอยู่บ่ลูกเห็นบ่อยู่บ่ลง สวยงามเหรออันนี้
สวยงาม
ทีมงานเสากึ่มได้พากันจัดใส่ใจเนาะจัดกระเช้าเสาลาสว่างเสาลายพี่น้องเอ้ยพากันแต่งกระเช้ามีเกลือปลาแดกแป้งนัวน้ำมันเนาะให้ครูบาอาจารย์เพิ่นไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนกับครอบครัวเพิ่นเนาะ
เครื่องครัวครบเลย
แม่นเครื่องครัวเขาก็ใส่ใจเนาะสว่างสลายเนาะ
แม่น
ใส่ใจใส่ความหักเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ครูเพิ่นก็ขอบใจทั้งครูบาอาจารย์ที่สอนนักเรียนเนาะเพิ่นก็สอนเจ้าสิเกษียณพี่น้องเอ้ยหาก็ได้รับอันครั้งแรกในชีวิตเพิ่นว่าดีใจจนเว้าบ่ถึงเพิ่นว่า อันนี้ก็บ่แม่นให้พี่น้องเอ้ยนี่อันนี้นะสาวเสากึ่มเด้อพี่น้องคือกันอยู่บ่ นะสาวเสากึ่มเด้อพี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยคือกันอยู่บ่สว่างสลายคืออยู่บ่
คือ
อันนี้นะสาวน้องแม่เพิ่นเคยเป็นครูสอนแม่เพิ่นเป็นครูสอนหลายปีแล้วก็ดีใจที่เอื้อหักให้ความหักความเมตตากับครูบาอาจารย์บ้านโคกเนาะ
โอเค
เล็งเห็นเน้นเห็นเพิ่นจะไปให้บ้านอื่นก็ได้นี่แต่เพิ่นงานคือเห็นบ้านโคกเพิ่นจะให้ครูได้อันของขวัญ น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพิ่นแล้วก็แต่สำหรับเพิ่นคือว่าหลายเนาะเพราะว่าการที่เพิ่นซื้อมาแจกเนี่ยว่าน้อยๆได้พี่น้องตกอยู่ประมาณ เกือบ 30,000 บาททั้งหมดนะพี่น้องเอ้ยโอเคอ่ะขอบใจครูสุเนาะโดยขอบใจเดี๋ยวสิพาไป
ขอบใจ ขอบใจโอ้ยขอบใจ
ห้องอื่นโดย
ขอบใจ
มาพี่เด้อ สบายดีสบายดี โดย เดี๋ยวสิบอกให้ในครูแก้วบัดนี้เพิ่นสิว่าจังได๋พี่น้องเพิ่นสิอวยพรให้เอ้ยหาเขาจังได๋เนาะเพราะว่านี่ก็เป็น ห้องป.2บ่
เจ้า
นะโอเคนะสว่างเอามาให้นะอันนี้สิมอบให้อ่ะ แม่ครูอ่ะ อวยพรมึงดูอวยพรดูลูก
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี อยู่ดีมีแฮงความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีให้ร่ำให้รวยให้มีแต่ความสุขเด้อ
โอ้คุณบอกบ่ดังก็ไปอ่ะนั่งลูกนั่งลง เพราะว่าบ่เสียงบ่ดังอ่ะแม่ครูแก้วอวยพรให้เพิ่นแน่ แม่ครูแก้วเพิ่นนี่เพิ่นกลับแบบว่าอยากอันนั้นหน่อยนึงเพิ่นเนาะอ่ะ
ในแก้วอวยพรให้อันขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงแต่ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่นโชคเพิ่นมานให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าเก่าอีก
โดยทำนี่
จังซี่แหล้วบ่มีเว้าบ่เป็น
เอาขึ้นเมื่อว่าบ่เป็นพี่น้องอ่ะ อาซอกึมกับอาซองเพิ่นได้เท่าไหร่ นี่เป็นเงินเนาะน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เอ้ยหักบ่มให้กับเอ้ยหักอ้ายหักหมู่เพื่อนเพื่อนที่ร่วมกันให้เกิดกิจกรรมโปรเจกต์นี้ขึ้นมาโดยที่ว่ามาช่วยเหลือเป็นของขวัญปีใหม่ให้ครูบ้านโคกเนาะ เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็เป็นของขวัญคริสต์มาสกับว่าแม่เนาะพี่น้องเนาะกะเซากึ่มก็ดีใจแทนครูบาอาจารย์ทุกคนที่บ้านโคกนี่ได้รับของจากเพิ่นเนาะเพราะว่า อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับคนอื่นแต่มีคุณค่าทางใจและคุณค่าทาง คนความรู้สึกให้แม่ครูนะดีใจบ่แม่ครู
ใจ
เคยได้อยู่ว่าเป็นไง
บ่เคยได้ผ่านมาบ่เคยได้
พี่น้อยดีใจแฮงนะโอเคเอ้า
ใจแห้งเนี่ย
โดย
ใจละลาย
อ่ะ พอกลุ่มก็ว่าบ่เป็นพี่น้อยโอ้พ่อบ่เป็นคือกัน แต่ว่าก็ขอบใจแทนเอ้ยหักไอ้หักทุกคนเนาะให้เป็นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยร่ำรวยกับหมู่เพื่อนเพื่อนทุกคนที่ร่วมโปรเจกต์นี้เด้อเอื้อยเด้ออ้ายเด้อไปเดี๋ยวไปห้องต่อไปยังบ่มาบ่ ไปห้องหนูก่อนก็ได้ไป ที่ยังบ่มาเพิ่นมาแล้ว ฮะ เดี๋ยวสบายดีมื้อนี้ก็เซากึ่มก็จะให้น้อง แจ็คเนาะอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็สิให้มอบอันกระต่ายให้ทางคุณครูเนาะเจ้าก็รู้อ่ะคือเอาแต่จะให้เจ้าเอาอวยพรก็ได้เลยขอเสียเจ้าเอาให้อาจารย์เนาะอ่ะอวยพรให้เพิ่นแน่
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
นบมือพร้อมแล้วว่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขายของ ขายให้ขายดี
มา
ไปไสมาไสให้ปลอดภัย เดินทางปลอดภัย แล้วให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เด้อ
โดย
แล้วอวยพรจากใจนะพี่น้องอวยพรบอกเก่งบ่เป็นหยังอ่ะโอเคอ่ะโอเคบ่อวยพรบ่เป็นตื่นเต้น
เพิ่นกะ บ่เก่งเนาะเพิ่นตื่นเต้น
เพิ่นสั่นพี่น้องตอนเพิ่นสั่นโอเคอ่ะมอบ
น้องๆน้องๆตื่นเต้นเนาะฉันกินเบอร์เกอร์
แม่น มอบให้คุณครูอ่ะให้อาจารย์อ่ะเอาไปในรถไปให้อาจารย์
ว่าบ่ค่อยออกเลยสาเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องคุณชายสว่างเองเนาะเพิ่นกะ
ให้อาจารย์อันอวยพรให้เอื้อยหักเนาะอันนี้ก็เป็นเงิน
ว่าบ่เก่งเนาะ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพิ่นมอบให้อาจารย์ทุกคนสำคัญเนาะ ส่วนรายเงินข้างในน่ะจำนวนเท่าไหร่ก็ให้เป็นรุ่นเอาเองเด้อ
โดย
ให้อาจารย์ให้ พ่อครูเนาะอวยพรให้เพิ่นแน่
เจ้าเอาสบายดีเทื่อหนึงเนาะไอ้ท่านข้าพเจ้าก็มีความดีมกดีใจหลายเนาะที่ว่าได้
โดย โดย
รับของขวัญหรือว่ากระตาดอกไม้งามๆนี่เนาะ
โดย
อันที่มีค่า สูงสุดก็จะเป็นนักคู่มา20
โดย
ปี
แม่นบ่
ยังบ่เคยได้ช่อดอกไม้อย่างซี่จัก
โอ
บ่เคยได้กระตาแบบนี้เนาะ
เทื่อเนาะ
กระต่าย
ยัง โอ้ชุดนี้เป็นชุดทำอีดเลยเนาะ
กระตานี่ก็ใส่
ดีใจตื่นเต้นหลายบ่
โอ้ดีใจตื่นเต้นหลายนี่
ของไปให้ไปหน้าได้เด้นี่
โอ้
อ้าว ດີໃຈແຮງໆ ຈັ່ງຊັ້ນ.
ເຮົາມາແຈ້ງຂ່າວນີ້ກໍຫຼາຍມື້ແຫຼະ ຕື່ນເຕັ້ນແຮງວ່າ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານສາວກຶມຕົວະເດ້ ຄືເພິ່ນມາຈັກເທື່ອບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ ຢ້ານສາວກຶມຕົວະເນາະ.
ຢ້ານວ່າເປັນໝັນແລ້ວເນາະ ເພິ່ນວ່າຄົນເພິ່ນກໍຄິດວ່າຈັ່ງຊີ້ເດ້
ເນາະ. ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຫຼືວ່າອ້າຍ ໂດຍ ເອື້ອຍຮັກຂອງສາວກຶມເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳສາວກຶມເຊໂນເນາະ ໂດຍ ທີ່ວ່າມີນ້ຳໃຈສົ່ງເສີມຄູບາອາຈານຂອງໂຮງຮຽນບ້ານເຮົານີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ອັນນ່າ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີນັ້ນຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເນາະ ແລະໂຊກດີໃນປີໃໝ່ ວັນສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລະກະໂຊກດີໃນວັນຄຣິສມາດທີ່
ໂດຍ
ຈະມາເຖິງເນາະ.
ໂດຍ ຈັ່ງຊັ້ນຊະ. ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈທາງຄູເນາະ ທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາໃຫ້ເຮົາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສອນນ້ອງໆນັກຮຽນຕໍ່ໄປຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອໃຫ້ເຂົາເປັນນັກຮຽນ ເປັນຄົນທີ່ໃຫຍ່ຂຶ້ນມາມີອະນາຄົດ ມີຄວາມຮູ້ ແລະກໍເຮົາກໍຊິໄດ້ແບບວ່າ ກໍພູມໃຈເນາະ.
ໂດຍ.
ຫຼາຍໆສຸດ ຫຼາຍໆຄົນທີ່ຈົບໄປແລ້ວເປັນເຈົ້າເປັນນາຍຫຼາຍບໍ່ ຖາມແດ່ ທີ່ສອນໄປນີ້?
ມີ ມີ
ມີຫຼາຍບໍ່?
ມີ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ແຕ່ສາວກຶມກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນຢູ່ບ້ານໂຄກເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ເປັນສ່ວນໜຶ່ງ ໄດ້ມາແບ່ງປັນຄວາມຮັກ ໄດ້ມາແບ່ງປັນຮອຍຍິ້ມຄວາມສຸກເນາະໃຫ້ເພິ່ນເນາະ ເຖິງຊິເປັນເງິນສຳລັບເຮົານີ້ກໍຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຄູເນາະ ຂອງຄູບໍ່ໄດ້ໃຈວ່າຄົນລາວບໍ່ເຄີຍຢູ່ຫ້ອງຜູ້ຊາຍນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເອີ້ນພໍ່ຄູບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ອໍ ເພິ່ນຊິເອີ້ນພໍ່ຄູເນາະ ພີ່ນ້ອງ ແນບແທນຄຳວ່າເປັນພໍ່ຄູເນາະ. ຖ້າເພິ່ນຊິບອກຄືຄົນໄທເອີ້ນຄຸນຄູບໍ່ແມ່ນເນາະ. ເອີ້ນພໍ່ຄູເນາະ ພໍ່ຄູແມ່ຄູກໍຂອບມຸກຂອບໃຈເພິ່ນທີ່ເສຍສະຫຼະເວລາອັນມີຄ່າໃຫ້ເຮົາເນາະ. ກະຂໍໃຫ້ພໍ່ຄູເນາະຕັ້ງໃຈສອນ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສູ້ໆຕໍ່ໄປເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂດຍ ແລ້ວຊິໄປຫ້ອງພຸ້ນອີກຕໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ຂອບໃຈຫຼາຍ
ໆ. ເພິ່ນມາແລ້ວຄູເລີດພີ່ນ້ອງ.
ມາແລ້ວເພິ່ນກໍ
ຄູນີ້ຊິພິເສດກວ່າໝູ່ ເພິ່ນກະ ແມ່ນ ເພິ່ນມັກກ້ອງ ເພິ່ນກະເປັນຢູທູບເບີ <laughs> ຢູທູບເບີຄົນໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໂດຍ ໂອເຄ ພໍ່ຄູຕຽມໂຕແລ້ວບໍ່? ນ້ອງຂອງຂວັນນີ້ ຍັງບໍ່ມີຫຍັງ. ເອົ້າ ຊິໄປມອບໄປແມ່ໄປ
ນັກຮຽນ ປ.4 ນັກຮຽນ ເອົາຕັ້ງໜ້າຂອງເຈົ້າຜູ້ໜຶ່ງບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມາກໍໄດ້ ໃຫ້ລູກເອົາເລີຍລູກ. ໂອເຄ ມານີ້ຫ້ອງ ປ.4 ບໍ່?
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ອັນນັ້ນຄູຜູ້ນີ້ ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ.
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ຕື່ນເຕັ້ນ. ອັນຄືວ່າຄູຜູ້ນີ້ກະຢາກພຣີເຊັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢາກນຳສະເໜີ ຄືວ່າເພິ່ນກະເປັນຄູທີ່ວ່າ ທີ່ສາວກຶມເຄີຍເວົ້າວ່າເກີດອຸບັດຕິເຫດ ແຕ່ເພິ່ນກະມີໃຈຢາກສອນນັກຮຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືເຮັດຢູທູບນຳບໍ່?
ເຮັດຢູ່ ຝາກຊ່ອງໃຫ້ເດີ.
ຝາກແມ່ ຝາກແມ່ ຝາກແມ່.
ເດີ ຝາກຊ່ອງເດີ.
ຊ່ອງຊື່ແນວໃດ?
ຊ່ອງພອນເຫຼືອມາພາຫຼໍ່ບໍ່?
ບໍ່ຈັກຊື່ຊ່ອງ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ເຈົ້າມີຫຍັງແດ່ຂ້ອຍມາໃຫ້ເຈົ້ານີ້?
ມັນກະຊິຫຼາຍແນວຢູ່ ມັນຍັງນີ້ ນ້ຳມັນ ນ້ຳອີສັງແດ່ນີ້.
ເກືອ ປາແດກ ແປ້ງນົວ ໝາກເຜັດ
ໝາກພິກ ປາແດກ ແປ້ງນົວເນາະ. ເຈົ້າ
ເປັນຈັ່ງໃດ ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ຖືວ່າ
ພໍ່ຄູມາໃຫ້
ມື້ນີ້ກໍເປັນປະຫວັດສາດອັນໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາກໍຄັນເວົ້າແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍ
ແມ່ນບໍ່?
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍເປັນປະຫວັດສາດອັນໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍມີ
ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເອື້ອຍຮັກຂ້ອຍ.
ໃຈດີເອື້ອຍຮັກຂ້ອຍ ຄືວ່າຂໍອວຍໄຊເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ ໃນປີໃໝ່ນີ້ວ່າຊັ້ນ ຫຼືວ່າຫຼັງປີໃໝ່ນີ້
ໂດຍ.
ຂໍຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ຕະຫຼອດປີເກົ່າ ແລະ ປີໃໝ່ນະ. ເອົາເນາະ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນທຸກຄົນເນາະ.
ອັນນີ້ອວຍພອນແລ້ວບໍ່ນີ້? ອວຍພອນແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເຈົ້າ ຖືວ່າຊ່ຳນີ້ກະດີໃຈແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ເພາະວ່ານີ້ເປັນປະຫວັດຕິສາດແລ້ວອັນໜຶ່ງແລ້ວກໍໄດ້.
ປະຫວັດຕິສາດເລີຍບໍ່ນີ້ຮະ?
ໂຢເນາະ ບໍ່ເຄີຍເດ້ເນາະ.
ບໍ່ເຄີຍໄດ້
ເພາະວ່າມີແຕ່ເຈ້ກຶມເປັນຄັ້ງແລກເລີຍນີ້ນະເນາະ. ກໍນັ້ນແຫຼະໄປ.
ກໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີວ່າເອື້ອຍຮັກສາວກຶມເນາະ ທາງອາເມລິກາ. ຂໍໂທດທີ່ຍົກມືຂ້າງດຽວເນາະ ຂໍຈັບຢູ່. ກໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເອື້ອຍຮັກທາງອາເມລິກາ ແລ້ວກໍໝູ່ເພິ່ນເນາະ ທີ່ສົມທົບເງິນກັນລວມກັນມາ ໃຫ້ມາຊື້ກະຕ່າດອກ ມາຊື້ກະຕ່າຂອງຂວັນປີໃໝ່ໃຫ້ທາງຄູບາອາຈານບ້ານໂຄກ ແລ້ວກໍມີເງິນເນາະຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ມາມອບໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍສາວກຶມກໍອວຍພອນເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຄ້າຂາຍງ່າຍມືກັບ
ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງເນາະ ຫຼືວ່າໃຫ້ເພິ່ນຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໄປເລື້ອຍໆເນາະ.
ແມ່ນໆ
ຖືວ່າ
ເປັນເງິນ
ບາງເທື່ອມັນມີຂັ້ນຕໍ່ໄປອີກເດ້ເນາະ ອັນນີ້ຄັ້ງແລກເດ້.
ລາງເທື່ອລວຍກວ່ານີ້ມາອີກ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ.
ອັນນີ້ເປັນນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆ ເປັນເງິນເນາະ ເທົ່າໃດກໍໃຫ້ເຈົ້າໄປລຸ້ນເອົາເອງວ່າເທົ່າໃດເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂອເຄ ນີ້ເປັນເງິນ ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ເພິ່ນກັນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນແບບເປັນຄູທີ່ເກີດອຸບັດຕິເຫດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າ.
ຖ່າຍຮູບສາວ
ແປັບ
ແປັບ <laughs> ເອົາ ຈະຄືມາຊ້າແທ້ມື້ນີ້ ເພາະໄປຖາມແດ່
3 ໂມງ ເພິ່ນຫາກະແຈ້ງວ່າໄງຮະ? ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ.
ເອົາວາງຄັນ
ໂດຍ ດຽວຈະໄປຊິຖາມແຈກແຮມເບີເກີເນາະ ນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິຍັງອີກຄູ່ອີກຫ້ອງໜຶ່ງ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ພັກກ່ອນລູກ. ແມ່ຄູ ປ.3 ເພິ່ນຫາກະມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊິເອົາກະເຊົ້າຂອງຂວັນກັບເງິນໄປເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນມາຕາມຫຼັງໝູ່. ໂອເຄນະ.
ຊ່ອງໃຫຍ່ ຊ່ອງໃຫຍ່ກັນເພິ່ນກະ.
ໂອເຄ ມື້ນີ້ກະສະບາຍດີເດ້ຄູປານເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ມາແຕ່ໃສຄືມາຊ້າແທ້ ມາຕາມຫຼັງໝູ່?
ຖ່າຍຄລິບຢູ່ເຮືອນ.
ຝາກຊ່ອງເດີ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິມອບໃຫ້ໃນຄູປານເນາະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຖາມຄວາມຮູ້ສຶກເພິ່ນເປັນຈັ່ງໃດ ອັນມອບກະຕ່າຂອງຂວັນໃຫ້ເດີ ຂອງຂວັນປີໃໝ່ຈາກເອື້ອຍຮັກເນາະ ທາງອາເມລິກາເນາະ. ມີນ້ຳປາ ມີເຂົ້າ ມີເກືອ ປາແດກ ແປ້ງນົວເດີ. ອັນນີ້ເຮັດຈາກໃຈ ເຮັດຈາກຝີມື ເຮັດຈາກ
ໂດຍ
ໃສ່ໃຈໃຫ້ຄູທຸກຄົນເນາະ.
ໂດຍ.
ສາວກຶມຈະໃຫ້ສາວປານອວຍພອນໃຫ້ເອື້ອຍຮັກກັບຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທີ່ສົມທົບກັນມາຊ່ວຍເຫຼືອ ມາໃຫ້ຂອງຂວັນເຈົ້າແດ່ ເພາະວ່າແຕ່ມີໝູ່ເພິ່ນເນາະ ມີໝູ່ເພິ່ນທີ່ວ່າລວມກັນເຮັດທຸລະກິດຄ້າຂາຍ ແລ້ວກໍມາມອບໃຫ້ຄູບາອາຈານ.
ຄົນດຽວນະເນາະ.
ແມ່ນ ອວຍພອນໄປແດ່.
ໂດຍ.
ຂໍຈັບໄດ້ໄໝ? ຂໍຈັບໄດ້ໄໝ?
ໂດຍ ແມ່ສົມຫວັງເນາະ.
ໂດຍ.
ແທນຕົວເອງວ່າແມ່ສົມຫວັງຊະເນາະ ມັນຖະໜັດປາກເນາະ.
ໂດຍ.
ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນອັນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທຸກໆທ່ານເນາະ ທີ່ເພິ່ນສົມທົບທຶນກັນໃນຄັ້ງນີ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຂໍບຸນຂອບຄຸນ
ໂດຍ
ທຸກໆທ່ານທີ່ເອົາມາຕໍ່ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍສະເພາະທາງສາວກຶມເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ.
ໂດຍ.
ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ບໍ່ໃຫ້ຊວຍຈັກເທື່ອ ເຮັງໆລວຍໆຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ ທັງເພິ່ນ ແລະກະທັງ FC ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ສາທຸ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ໂດຍ. ແລ້ວກໍມີເງິນເນາະ ເປັນນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆຈາກເອື້ອຍຮັກທີ່ເພິ່ນມອບໃຫ້ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ໃນຊອງນີ້ແຫຼະ ຈັກຊິແມ່ນຈັກແສນຈັກລ້ານນີ້ ໄປລຸ້ນເອົາເອງເດີ.
ໄປລຸ້ນກັນເນາະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຄົນງາມເລີຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອເຄ ດຽວຖ່າຍຮູບນະ ໃຫ້ຄູມາຢູ່ຮ່ວມກັນຖ່າຍຮູບບາດນີ້.
ມີແຕ່
ມາຢູ່ບາດນີ້ ໄອ້ໜຸ່ມຍັບໄປໂລດ ບໍ່ຕ້ອງພັກ ຖ່າຍໂລດ ถ่ายแม่โลด ถ่ายโลด. ມາຢືນຮຽງກັນຖ່າຍຮູບ ຈັບກະຕ່າຍໃຫ້ເດີບາດນີ້. ແມ່ນ ຢືນຮຽງກັນເລີຍ.
ນາຍຄູເພິ່ນກໍເອົາທຸກແບບນະ ແລ້ວຄິດແບບໄທເນາະ
ໄປໄກໂລດ ຖ່າຍແມ່ນຳ. ເປັນທີ່ລະລຶກ ເປັນ
ບໍ່ແມ່ນ ຂ້ອຍຄືຈະໄປນຳເຈົ້ານະ ໄປເຈົ້າມ່ວນດີ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ໄປນຳຄົນງາມເນາະ ເປັນຕາມ່ວນເນາະ.
ມີຫຼາຍຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ມີຜູ້ງາມເນາະ ຫ້າຄົນລະບໍ່ ສອງ ສີ່ ຫ້າ. ໂອເຄ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ໂອເຄ
ໂອເຄບໍ່?
ໂອເຄແລ້ວ. ດຽວຕອນນີ້ເຮົາຊິມາແຈກ ເຮົາຊິແຈກແຮມເບີເກີກັບຂະໜົມນົມເນີຍນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າມາເນາະ. ໂອເຄ
ລໍເຄື່ອງອີກເນາະ.
ແມ່ນ ລໍຖ້າອາຫານເນາະ. ດຽວ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປເດີລູກ ກຳລັງມາກັນເຖາະ. ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້. ສາວກຶມກໍແຈກກະຕ່າຂອງຂວັນໃຫ້ຄູໄປກັບເງິນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແລະສາວກຶມກໍຖ້າເຄ້ກແຮມເບີເກີຈະມາແຈກ ຈະເປັນອີກ EP 2 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະສາວກຶມຊິລົງຄລິບນີ້ໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເປັນກຳລັງໃຈສາວກຶມນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພື່ອສາວກຶມຈະມີກຳລັງແຮງໃຈເຮັດຄລິບໃໝ່ໆເນາະ. ສາວກຶມກໍອວຍພອນໃຫ້ເອື້ອຍຮັກ ອ້າຍຮັກ ແລະກໍໝູ່ຂອງເອື້ອຍຊາລາເນາະ ໝູ່ເພື່ອນເພິ່ນຢູ່ທາງອາເມລິກາທີ່ສົມທົບເງິນກັນເຂົ້າມາເນາະ ຊ່ອຍເຫຼືອໃຫ້ເຮົາໄດ້ເປັນສະພານບຸນແຈກຂອງຂວັນຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ ແລ້ວກໍແຈກຂອງຂວັນຄ້າຍໆວັນຄຣິສມາດເນາະ ກໍຈະມາຮອດນີ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍໃຫ້ຄູບາອາຈານໄດ້ກະຕ່າຂອງຂວັນພີ່ນ້ອງ ເປັນກຳລັງແຮງໃຈເລັກໆນ້ອຍໆຈາກເພິ່ນເນາະ. ສາວກຶມກໍດີອົກດີໃຈຫຼາຍທີ່ໄດ້ເປັນຕົວແທນໃຫ້ເອື້ອຍຮັກທາງອາເມລິກາເນາະ. ສາວກຶມກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ເອື້ອຍຮັກທາງອາເມລິກາ ຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ທັງໝູ່ເພິ່ນນຳທີ່ສົມທົບເຂົ້າມານຳກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ທີ່ສາວກຶມບໍ່ໄດ້ເອີ່ຍຊື່ເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເອື້ອຍຮັກ ອ້າຍຮັກ ໝູ່ເພື່ອນເພິ່ນທີ່ສົມທົບກັນເຂົ້າມາເບິດທຸກຄົນ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄ້າຂາຍລ່ຳລວຍ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ມີຄວາມສຸກຕະຫຼອດປີຕະຫຼອດໄປ. ປີໃໝ່ນີ້ກໍຂໍໃຫ້ເຮັງໆລວຍໆທຸກຄົນເດີ ຄ້າຂາຍຫງາຍມືກໍຂໍໃຫ້ລາບລື່ນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍຖ້າຜູ້ໃດຢາກໃຫ້ເຮົາເປັນສະພານບຸນເນາະ ຢາກໃຫ້ສາວກຶມມາແຈກຂອງຂວັນ ຊ່ອຍເຫຼືອໂຮງຮຽນ ຫຼືວ່າຊ່ອຍເຫຼືອຄົນທຸກຄົນຍາກ ຊ່ອຍເຫຼືອຄົນພິການ ຫຼືວ່າຄົນເຖົ້າເນາະ ຄົນຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ຄົນຂາດແຄນເນາະ ທຸກຍາກຂາດເຂີນ ຢາກໃຊ້ສາວກຶມໄປຊ່ອຍເຫຼືອໃຫ້ເປັນສະພານບຸນເນາະ. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງອາເມລິກາທົ່ວໂລກທີ່ເບິ່ງຊ່ອງສາວກຶມຢູ່ ສາວກຶມກໍຍິນດີທີ່ຈະເປັນສະພານບຸນເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ ຂໍແຕ່ເພິ່ນໃຊ້ມາເນາະ. ສາວກຶມກໍຊິເຮັດສຸດກຳລັງສຸດຄວາມສາມາດຂອງສາວກຶມນັ້ນແຫຼະ ເພື່ອໃຫ້ເພິ່ນປະທັບໃຈເນາະ ແລ້ວກໍເອົາບຸນຮ່ວມກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຳບຸນທຳທານຮ່ວມກັນກໍຄືເປັນຜູ້ໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ສຸກໃຈກວ່າເປັນຜູ້ຮັບເນາະ. ເປັນຜູ້ໃຫ້ກໍດີໃຈມີຄວາມສຸກ ແລະກະເບີກບານ ຈິດໃຈເຮົາກະຄືຈັ່ງມີຄວາມສຸກພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເປັນຜູ້ໃຫ້. ສາວກຶມກໍມີຄວາມສຸກຫຼາຍມື້ນີ້ ທີ່ໄດ້ມາໄດ້ແບ່ງປັນເດັກໆ ແບ່ງປັນຄູບາອາຈານ ຜູ້ທີ່ສິດສອນເຮົາເນາະ ເພື່ອເຮົາຊິມີຄວາມຄິດຄວາມອ່ານໃຫຍ່ມາໄດ້ສ່ຳນີ້ ກໍຍ້ອນວ່າຄູບາອາຈານສັ່ງສອນເຮົາເນາະ. ແຕ່ຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວກຶມກໍເວົ້າມາຫຼາຍແລ້ວ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ พบพ้อกันคลิปหน้า ถ้าสาวกึมเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย สาวกึมเว้าบ่เหมาะสมก็ขอพี่น้องให้อภัยกับสาวกึมเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้สาวกึมก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า สาวกึมก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี